สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นเรื่องของอองเดร โอนาน่านะครับซึ่งมันมีการให้ข้อมูลกันออกมาจากเทเลกราฟนะครับโดยที่เทเลกราฟเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับว่าตอนนี้ คู่แข่งของแมนยูเนี่ยได้มีการวิเคราะห์จุดอ่อนในการเซฟประตูของโอนาน่าผู้รักษาประตูตัวจริงของแมนยูเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในแต่ละเกมนะฮะมันก็เลยส่งผลให้โอนาน่าเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นการลงเฝ้าเสาแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับโดยที่เทเลกราฟเนี่ยมีการเกริ่นออกมาครับว่าสำหรับโอนาน่าย้ายมาร่วมงานกับเอริก เทนฮากเจ้านายเก่าในช่วงซีซั่นใหม่นี้ที่สโมสรแมนยูแล้วก็เริ่มต้นซีซั่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมีการก่อความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่พบกับกาลาตาซารายนั่นเองนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยมีการผ่านบอลแล้วก็ไปเข้าเท้าคู่แข่งเป็นเหตุทำให้คาเซเมโร่เนี่ยโดนเหลืองแดงไล่ออกจากเกมไปนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยพ่ายแพ้คาบ้านไป 3-2 ด้วยกันนะครับสำหรับโอนาน่าค่าเฉลี่ยของโอนาน่าเนี่ยเสียเกือบ2ประตูต่อเกมในสีเสื้อของแมนยูนะครับในช่วงซีซั่นนี้โดยนอกจากเจ้าตัวเนี่ยจะมีการส่งบอลที่ผิดพลาดแล้วนะฮะเจ้าตัวเนี่ยยังโดนวิพากษ์วิจารณ์ในจังหวะที่ป้องกันลูกยิงของเมาโรยคาดี้เช่นเดียวกันด้วยที่มีจังหวะชิปข้ามหัวแบบง่ายๆนะครับมันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการยืนตำแหน่งที่มีปัญหาแล้วก็การล้มตัวนอนเร็วจนเกินไปในการเซฟลูกนั้นนะฮะทำให้อิคาดี้เนี่ยงัดข้ามตัวได้แบบง่ายๆนะครับเทเลกราฟเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่าตอนนี้คู่แข่งได้มีการวิเคราะห์แล้วก็เล่นงานไปที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนยูเรียบร้อยก็คือโอนาน่านะครับที่มักจะยืนลึกอยู่ในกรอบตอนที่ทีมเนี่ยกำลังเสียการครอบครองบอลนั่นเองแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเนี่ยเขาบอกว่าคู่แข่งเนี่ยมักจะได้รับคำสั่งหรือว่าโค้ชของคู่แข่งเนี่ยได้มีการสั่งการให้กับลูกทีมว่าพยายามให้มีการยิงไกลทันทีนะฮะที่พวกเขาเนี่ยได้โอกาสเพราะว่าโอนาน่าเนี่ยมักจะยืนลึกในกรอบประตูแล้วก็ไม่ออกมาบีบมุมนั่นเองการยืนตำแหน่งไม่ดีนะครับทำให้มุมของประตูนั้นเนี่ยเปิดกว้างแล้วก็ง่ายต่อการทำประตูมากขึ้นนะครับนี่คือเทเลกราฟเขาเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกกันเข้ามานะครับเป็นข้อมูลแบบวงในแล้วกันนะครับแถมทั้งมันยังมีมุมมองจากนักจิตวิทยาทางด้านกีฬานะครับหรือว่านักฟุตบอลนั่นเองนะฮะที่แบบเคยทำงานกับนักจิตวิทยาทางด้านฟุตบอล ของหลายๆทีม อย่างมาโก้ มาเคเซเนี่ยเขาก็คอมเมนต์ออกมานะว่า คือตอนนี้นะครับโอนาน่าเนี่ยมันแตกต่างกัน ตอนโอนาน่าอยู่กับอินเตอร์เนี่ยเขาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งนะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน 3 ผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมในศึกซีเรียอาอิตาลีนะครับในช่วงปีก่อน แต่ว่าพอมาอยู่กับแมนยูเนี่ยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ตอนนี้โอนาน่ากำลังโดนความกดดันครอบงำอยู่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเกิดความกดดันนะครับเพราะฉะนั้นโอนาน่าต้องการใครสักคนครับเพื่อช่วยในเรื่องของการจัดการสถานการณ์ดังกล่าว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ของโอนาน่าเป็นอย่างมากนะครับถ้าเกิดนักเตะยังคลายความกดดันไม่ได้ ความผิดพลาดมันก็จะมีเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนั่นเองในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของโอนาน่าครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแล้วก็แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ